สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูพี่ดาวในหน่วยฤดูหรรษากันอีกเช่นเคยนะคะ ลมหนาวพัดมาแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้สึกหนาวกันไหมคะ ที่อากาศหนาวๆแบบนี้ เพราะเราอยู่ในฤดูหนาวนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราจะมารู้จักฤดูหนาวกันค่ะ ฤดูหนาวจะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ จะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ฤดูหนาวจะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็น มีลมพัดแรงด้วย ทำให้อากาศเย็นมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เราต้องใส่เสื้อกันหนาว เพราะจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นขึ้นใช่ไหมคะ และอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะ เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย